สวัสดีครับ ผมเบส เทพจุติอนุโมทามิครับ วันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ข้อมูลที่ว่านั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครอง บนโลกของเรามีการปกครองอยู่ด้วยกัน สาม ระบอบ ระบอบแรกคือระบอบการการปกครองระบอบประชาธิปไตย สอง การปกครองระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ และ สาม การปกครองระบอบเผด็จการ สาม การปกครองนี้มี สาม ทฤษฎีด้วยกันนะครับผม ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีปรัชญา ทฤษฎีที่สอง ทฤษฎีรัฐศาสตร์ และทฤษฎีที่สาม ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตย ทฤษฎี ทฤษฎีแรก ทฤษฎีปรัชญา ทฤษฎีปรัชญา นั่นก็คือเอกภาพของความแตกต่าง สอง ทฤษฎีรัฐศาสตร์ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน และ สาม ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ปัจจัยการผลิตเป็นของเอกชน การปกครองระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทฤษฎีแรก ทฤษฎีปรัชญา นั่นก็คือเอกภาพของความขัดแย้ง สอง ทฤษฎี ทฤษฎีรัฐศาสตร์ ทฤษฎีรัฐศาสตร์นั่นก็คือ อำนาจอธิปไตยเป็นของกรรมชีพ และ สาม นั่นก็คือทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ปัจจัยการผลิตเป็นของรัฐ การปกครองระบอบเผด็จการ ทฤษฎีปรัชญานั่นก็คือ เอกภาพของความเป็นหนึ่งเดียว สอง ทฤษฎีรัฐศาสตร์ ทฤษฎีรัฐศาสตร์ อำนาจอธิปไตยเป็นของบุคคลหรือคณะบุคคล และ สาม ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ปัจจัยการผลิตขึ้นอยู่กับผู้ถืออำนาจกำหนดให้ เห็นได้ชัดนะครับว่า สามการปกครองนี้จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของทฤษฎีสามทฤษฎี แต่จะมีสองการปกครองที่จะเห็นได้ชัดว่ามีความเหมือนอยู่เหมือนกันนั่นก็คือ การปกครองระบอบประชาธิปไตยและสังคมนิยมคอมมิวนิสต์จะมีความเหมือนกันนั่นก็คืออำนาจสูงสุดหรืออำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของคนส่วนใหญ่ ในขณะเดียวกันกับการปกครองระบอบเผด็จการเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าอำนาจสูงสุดเนี่ยครับขึ้นอยู่กับบุคคล อยู่กับบุคคลหรือคณะบุคคล การที่ผู้นำเนี่ยครับผมถืออำนาจเนี่ยถ้าผู้นำผลิตเป็นเผด็จการแบบสุดโต่งสุดขีดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการปกครองเผด็จการฟาสซิสต์เห็นได้ชัดจากอิตาลีหรือนาซีเยอรมนีในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแบบผ่านมาแปดสิบปีแล้ว แล้วก็การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปกครองเผด็จการรูปแบบหนึ่ง เป็นการปกครองแบบบุคคลถืออำนาจบุคคลเดียว แต่ว่าการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น พระมหากษัตริย์นะครับจะต้องใช้หลักคุณธรรม หลักทศพิธราชธรรม เพื่อการปกครองที่ดีและให้ประชาชนเป็นมารักและเคารพแล้วก็ให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุข จึงทำให้การปกครองสมบูรณาญานารายาสิทธิราชเนี่ยเป็นที่ยอมรับมาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยครับการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชแบบปัจจุบันยังมีอยู่ ประเทศเหล่านี้นั่นก็คือประเทศบรูไน ประเทศเยเมน โอมาน ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือแม้แต่คูเวต ประเทศที่ผมพูดมาเหล่านี้เป็นประเทศที่มีการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชมาอย่างยาวนาน สาเหตุที่พวกเขายังปกครองแบบนี้ได้เพราะอะไร เพราะมหาเพราะพระมหากษัตริย์ใช้หลักคุณธรรม หลักทศพิธราชธรรม แบ่งทรัพยากรให้กับประชาชนได้อยู่ดีมีสุข เช่นเดียวกับประเทศไทยครับ ประเทศไทยเคยมีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาตั้งแต่ช่วงต้นสุโขทัย การก่อตั้งสุโขทัย การก่อตั้งประเทศไทย สุโขทัยยาวมาจนถึงกรุงศรีอยุธยา ยาวมาจนถึงธนบุรี และมาสิ้นสุดลงในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยเราที่ ที่มีการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชนั้น ในช่วงรัตนโกสินทร์นั้นก็คือรัชกาลที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ห้าพระองค์นี้มีความเห็นว่าประเทศไทยเราควรเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภา พระมหากษัตริย์ถืออำนาจร่วมกับประชาชน เป็นการปกครองประชาธิปไตยตามแบบประเทศอังกฤษเขา เพราะพระมหากษัตริย์เห็นว่าการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชนั้น สมควรแล้วที่จะยกเลิกเพื่อให้ประชาชนถืออำนาจร่วมกับพระมหากษัตริย์ได้ และการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชนั้นได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนากับพรรคพวก นั่นก็คือคณะราษฎรทุกคนคงรู้จักกับคณะนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะถือว่าเป็นคณะที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของไทยมาอย่างยาวนาน คณะราษฎรได้ทำการเข้ายึดอำนาจโดยใช้กองกำลังทหารกับรัชกาลที่เจ็ด นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอันสิ้นสุดการปกครอง สมบูรณาญาสิทธิราชเป็นอันสิ้นสุดการปกครอง ผ่านบุคคลเดียวมาเป็นการปกครองผ่านคณะบุคคล ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะประเทศไทยเรายังอยู่ในการปกครองรูปแบบเผด็จการผ่านคณะบุคคลอ่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ยินแบบนี้แล้วคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงเป็นเผด็จการ เพราะว่าประเทศที่ยังเป็นเผด็จการยังมีการรัฐประหารกันอยู่ ประเทศเรายังมีการรัฐประหาร มีอัตราการรัฐประหารสูงสุดนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สำเร็จ สิบสาม ครั้ง และเป็นกบฏนะครับ คือไม่สำเร็จอีก แปด ครั้ง ก็ถือว่าเรายังมีการรัฐประหารกันอยู่ แต่ประเทศที่มีการพัฒนาประเทศ เปลี่ยนแปลงการปกครอง ปฏิวัติประเทศแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือหลายหลายๆประเทศในยุโรปนะครับ จะไม่มีการยึดอำนาจหรือรัฐประหารกันอีกเลย แม้แต่ประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ อย่างรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ ประเทศพวกนี้ก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง ไม่เคยมีการยึดอำนาจกันอีกเลย เพราะอะไร เพราะการยึดอำนาจส่วนใหญ่ถึงแม้จะมี ก็ไม่เป็นที่ยอมรับกับประชาชน เพราะประชาชนเห็นว่าพวกเขานั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว ไม่ควรจะกลับไปใช้รูปแบบเดิมอีก แต่ประชาแต่ประเทศของเรานั้นประเทศไทยที่ยังมีการรัฐประหารกันได้เพราะอะไร เพราะประชาชนยอมรับว่าเออเนี่ยยึดอำนาจกันยึดอำนาจเสร็จเขาก็ยอมรับว่าเออเนี่ยก็ปฏิรูปแล้วคำว่าปฏิรูปเนี่ยครับเป็นคำที่เป็นการยืดอำนาจให้กับคณะของเผด็จการ เป็นการยืดยืดอำนาจให้กับคณะของเผด็จการ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากท่านผู้ชมว่าอย่าได้ตกเป็นเครื่องมือหรือตกกับดักของอำนาจของคณะเผด็จการนี้ครับผมได้เวลาให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ ว่า ตอนนี้เนี่ยคนไทยเราเนี่ยครับไม่เข้าใจในเรื่องของการเมืองการปกครองมากๆ โดยเฉพาะกับ การใช้คำพูดคำพูดหนึ่งที่แม้แต่นักวิชาการก็ยังใช้คำพูดคำพูดนี้นั่นก็คือปฏิวัติรัฐประหารสองคำนี้ทุกหลายๆคนเนี่ยใช้มานะครับผมเป็นคำเดียวกัน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสองคำนี้เนี่ยมันแยกออกจากกันและคนละความหมายเลยทำไมผมถึงบอกว่าเป็นคนละความหมาย เพราะว่าการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คือการรื้อถอนระบบระบอบการปกครองรูปแบบเดิมนั่นก็คือรูปแบบเผด็จการมาเป็นการปฏิวัติการปกครองรูปแบบใหม่ เป็นการพัฒนาเชิงบวกให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยที่มีการปฏิวัตินะครับได้กลับมาแล้วก็เรียกว่าได้พัฒนาต่อยอดให้เป็นประเทศที่เป็นประเทศชั้นนำของโลก หรือเป็นประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว ส่วนการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจการยึดอำนาจรัฐประหารพวกนี้เนี่ยเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงบุคคลหรือคณะบุคคล โดยใช้กองกำลังทหาร แม้แต่การรัฐประหารตัวเองนะครับก็ถือว่า ก็ยังวนเวียนนะครับอยู่ในของคำว่าเผด็จการแล้วก็ คำว่าเผด็จการแล้วก็รัฐประหารเหมือนเดิมครับ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเลยนั่นก็คือ เรามีบ้านโกโรโกโสอยู่หลังหนึ่งมันทรุดโทรมมันจะพังแล้ว เราเห็นว่าโครงสร้างที่บ้านนั้นน่ะที่มันเก่าทรุดโทรมเนี่ยมันไม่ดีเพราะอะไรเขาบอกอาจจะเพราะว่าเป็นที่หน้าต่างประตูหรือเป็นที่เฟอร์นิเจอร์เราแค่ย้ายเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนประตูแก้ไขประตูซ่อมประตูหรือแม้แต่ทาสีบ้านพวกนี้นะครับมันก็ยังวนเวียนอยู่ในเขาเรียกว่าของระบอบเผด็จการเพราะเรายังไม่เปลี่ยนโครงสร้างบ้าน กลับกัน กับการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเรารื้อถอนบ้านโกโลโกโสตรงนั้นออกให้หมดเลยออกให้หมดเลยครับและเราสร้างมันขึ้นมาใหม่สร้างโครงสร้างใหม่โดยใช้ห้าหลักนะครับผมที่สำคัญนั่นก็คือ เสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน สอง เสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ สาม ความเสมอภาค สี่ หลักนิติธรรม และ ห้า อันสุดท้ายนั่นก็คือ การปกครองจากการเลือกตั้งนะครับ นี่คือการปฏิวัติการปกครองโดยใช้หลักประชาธิปไตย ห้า หลักนะครับผม โดยจะมี สอง หลักที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อ สอง หลักแข็งแกร่ง อีก สาม ข้อย่อยนะครับ ก็จะแข็งแกร่งตามไปด้วยอ่ะเดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการปกครองจากการเลือกตั้งหลายท่านได้ยินแล้วเดี๋ยวก็จะจับผิดผมใช่ไหมครับว่าเออเนี่ยประเทศเราก็มีการ ปกครองจากการเลือกตั้งแล้ว มีรัฐธรรมนูญแล้ว เราเป็นประชาธิปไตยแล้ว อันนั้นคือความเข้าใจของท่าน เรามาปรับความเข้าใจกันใหม่ ท่านเห็นไหมครับ ประเทศจีน ประเทศรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ ประเทศพวกนี้เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงยังมีการเลือกตั้ง ทำไมถึงมีรัฐธรรมนูญได้ อันนี้ก็ถือว่าต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าการปกครองจากการเลือกตั้งเพียงแค่อันสุดท้ายเนี่ยครับจะทำให้เราเป็นประชาธิปไตยได้ เราต้องมีการปฏิวัติการปกครองโดยใช้สองข้อหลักที่สำคัญ จะทำให้สามข้อหลักที่เหลือสามข้อย่อยที่เหลือเนี่ยแข็งแกร่งตามไปด้วย โดยเราต้องมีอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ ถ้ามีสองข้อนี้นะครับ เราก็จะมีประชาธิปไตย ถ้าไม่มีสองข้อนี้เราก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยครับนะครับ <coughs> ถามว่าประเทศไทยเรานั้นควรเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ ควรเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ควรเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยระบบรัฐสภา เพื่อต่อยอดความเขาเรียกว่าต่อยอดพระประสงค์ของ พระมหากษัตริย์ทั้งห้ารัชกาลที่ผ่านมาที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ถามว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภานั้นเป็นยังไง นั่นก็คือการปกครองแบบนี้นะครับ นั่นก็คือประชาชน นะครับ เลือกคนที่พวกเขาไว้วางใจมีคุณภาพแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ เข้ามาทำงานในรัฐสภา เรียกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือถ้าเรียกกันในเมื่อก่อนจะเรียกว่าสภาล่าง กลับกันกับพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งคนที่พระองค์ทรงไว้วางใจและคัดสรรมาเป็นอย่างดี และมีคุณภาพเข้ามาทำงานในรัฐสภา เรียกว่าสมาชิกวุฒิสภา ถ้าเมื่อก่อนก็เรียกกันว่าสภาสูง ทั้งสองฝ่ายนี้จะเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อออกความเห็น แล้วก็เขาเรียกว่าออกความเห็นออกความเห็นต่างๆ เพื่อให้ประเทศของเรานะครับ พัฒนาต่อยอดไปได้นะครับ อันนี้คือหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย ครับ การปกครองแบบนี้จะทำให้เกิดความสมดุลของอำนาจ ประชาชนถืออำนาจร่วมกับพระมหากษัตริย์ จะทำให้เกิดความสมดุลของการปกครองประเทศแบบระบอบประชาธิปไตย ผ่านระบบรัฐสภา ซึ่งเราควรเข้าใจในหลักนี้ไว้ครับผม เพราะว่าเมื่อช่วงปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับผม ช่วงที่มีการยึดอำนาจจากคณะราษฎรเนี่ย คณะราษฎรหนึ่งในคณะราษฎรอย่างนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรียังบอกว่ายังเคยสารภาพเขียนไว้ในหนังสือนะครับว่าวันที่ข้าพเจ้ามีอำนาจข้าพเจ้าไม่มีความชัดเจน วันที่ข้าพเจ้ามีความชัดเจนข้าพเจ้าไม่มีอำนาจ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคำว่าข้าพเจ้ายังไม่มีความเข้าใจในวัฒนธรรมการปกครองของประเทศนะครับ ซึ่งเป้าหมายของปรีดีในตอนนั้นเนี่ยต้องมีอยากจะมีการปกครองประชาธิปไตยแบบประเทศฝรั่งเศส ซึ่งประเทศฝรั่งเศสไม่มีพระมหากษัตริย์ ก็หมายความว่านายปรีดีพนมยงค์ไม่ต้องการสถาบันพระมหากษัตริย์ ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ใช่ไหมล่ะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการปกครองประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและต้องเป็นการปกครองประชาธิปไตยผ่านระบบรัฐสภา พระมหากษัตริย์ถืออำนาจร่วมกับประชาชน จะทำให้เกิดความสมดุลของอำนาจและประเทศของเราจะเป็นประเทศชั้นนำตามแบบประเทศอังกฤษได้ครับ ท่านเห็นได้ไหมครับว่าประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนั้นเป็นประชาธิปไตยเนี่ย จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ไม่เกินหนึ่งร้อยปีจะพัฒนารวดเร็วมาก ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หรือถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้น ประเทศสิงคโปร์เนี่ยครับผมเป็นประเทศที่เพิ่งออกจากอาณานิคมของอังกฤษ เพราะอังกฤษเห็นว่าไม่มีทรัพยากรให้เหลือแล้ว แล้วก็สิงคโปร์ก็เป็นเอกราชแล้ว แต่ตอนนั้นสิงคโปร์เป็นประเทศเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย สิงคโปร์ไปขอความช่วยเหลือจากมาเลเซีย มาเลเซียก็ไม่ให้ความช่วยเหลืออะไร เพราะมาเลเซียเห็นว่าสิงคโปร์ไม่มีอะไรจะแลกให้ ไม่มีทรัพยากร สุดท้ายนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นนั่นก็คือนายลีกวนยูได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศสิงคโปร์ให้เป็นประชาธิปไตยและนำพาประเทศของตนนะครับเข้าสู่ความเป็นประเทศที่แข็งแกร่งทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับและด้านการเมืองการปกครองจนทำให้ตอนนี้ในปัจจุบันเราเห็นได้ชัดว่าสิงคโปร์นะครับมีความแข็งแกร่งมากๆในอาเซียนรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับอีกประเทศหนึ่ง ก็คือประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยจะเกิดการรัฐประหารยึดอำนาจกันบ่อยมาก มีการชุมนุมประท้วงของประชาชน แล้วก็ ทหารนะครับก็มายิงประชาชนตายเพราะว่าเป็นคำสั่งของผู้นำนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกาหลีใต้ตกอยู่ในภาวะที่ตกต่ำมากของมากเลยครับ ขณะที่ว่าคนไทยหลายคนบอกว่าเนี่ยชาวเกาหลีเข้ามาที่ประเทศไทยเพราะว่ามาเขาเรียกว่ามาทำอาชีพที่ประเทศไทยก็ประเทศเกาหลีตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ แต่ในปัจจุบันหลังจากที่ประเทศเกาหลีใต้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดไหมครับว่าตอนนี้เขาพัฒนาไปไกลมากทั้งที่มีการปฏิวัติการปกครองระบอบประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเกาหลีใต้มีความแข็งแกร่งมากทั้งเรื่องด้านการเมืองการปกครองระบอบเศรษฐกิจของประเทศ และก็ด้านการทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาแข็งแกร่งมากที่สุดในเอเชีย เท่าที่ผมเห็นตั้งแต่เรื่องของ K-ป๊อป เรื่องของวงศิลปินนะครับเรื่องของซีรีส์หนัง หรือแม้แต่เรื่องของอาหารการกินเนี่ยเขาถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งมากๆ และรัฐบาลก็สนับสนุนด้วยด้วยสาเหตุนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาจึงแข็งแกร่ง และจะเห็นได้ชัดว่าอุตสาหกรรมของประเทศเขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้านใดทางด้านการแพทย์เขาก็ถือว่ารักษาได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอุตสาหกรรมด้านจักรกลไม่ว่าจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์เสริมสวยนะครับผมหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์การศัลยกรรมผลิตภัณฑ์เครื่องยนต์รถยนต์สินค้าแบรนด์เนมต่างๆกระเป๋านะครับผลิตภัณฑ์เสริมสวยพวกนี้เนี่ยของเขาเนี่ยครับหรือแม้แต่โทรศัพท์เองเนี่ยประเทศของเขาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศชั้นนำในเอเชียที่แข็งแกร่งมากๆในประเทศหนึ่งเลยครับไม่แพ้ไม่เขาเรียกว่า สามารถสู้กับญี่ปุ่นก็ยังได้ครับแข็งแกร่งพอๆกับญี่ปุ่นนี่นะครับจะเห็นได้ชัดว่าประเทศที่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นประชาธิปไตยโดยเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะแข็งแกร่งขนาดไหนประเทศของเราเนี่ยครับคนไทยหลายคนมองว่าเออประเทศของเราก็พัฒนาแล้วนะอย่างนี้อย่างนั้นเรามีการท่องเที่ยวบ้านเมืองของเราก็เนี่ยมีตึกรามบ้านช่องมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายใช่ครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายมีความเจริญมากมายแต่มันเจริญแค่วัตถุ เรายังไม่ได้เจริญด้านการเมืองการปกครอง ถึงอย่างนั้นก็ตามเรายังไม่ใช่ประเทศพัฒนาเรายังเป็นประเทศล้าหลังเพราะอะไร เพราะเรายังไม่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยแท้จริง นี่แหละครับอ่ะเห็นหลายคนนะครับผมพูดกันว่าเราต้องมีประชาธิปไตยครึ่งใบนะครับนักวิชาการก็พูดกันแบบนี้ว่าประชาธิปไตยของเรานั้นต้องเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบความจริงแล้วคำว่าประชาธิปไตยครึ่งใบนะครับเป็นคำแฝงของเผด็จการนะครับที่ใช้เอาไว้หลอกประชาชนให้เข้าใจว่าประชาธิปไตยครึ่งใบดีที่สุดแล้ว โดยบางคนนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยเราต้องมีประชาธิปไตยครึ่งใบแล้วต้องเต็มใบนะครับผมเป็นการคำพูดที่แบบว่าให้ประชาชนนะครับมีความหวังว่าเออเนี่ยประเทศไทยจะได้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยสักทีสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่คำพูดที่กล่าวอ้างเพื่อยืดอายุของคณะเผด็จการ นะครับโดยคำว่าประชาธิปไตยครึ่งใบหรือเต็มใบเนี่ย ไม่มีอยู่ในหลักตำราการเมืองการปกครองและจากหนังสือของนายประเสริฐทรัพย์สุนทรประโยคหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าคำว่าประชาธิปไตยครึ่งใบหรือเต็มใบนั้นเป็นคำพูดที่มีความหมายแอบแฝงและความหมายที่แท้จริงของมันนั่นก็คือ เผด็จการผ่านรัฐสภานั่นเองครับ ครับและรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ตรัสกับคณะรัฐมนตรีและนายสัญญาธรรมศักดิ์ว่าเราต้องมีการปกครองเราต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยและเป็นการปกครองที่เหมาะสมกับสภาพของประเทศชาติซึ่งสอดคล้องกับความประสงค์ของพระราชประสงค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดที่ต้องการที่มีการปกครองแบบตามที่รัชกาลที่เก้าตรัสไว้นะครับเพราะฉะนั้นเรา ในในตามพระราชหัตถเลขานะครับรัชกาลที่เจ็ดก็ต้องการที่จะให้ประเทศไทยของเรานั้นมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามแบบที่มีพระมหากษัตริย์ไว้อย่างประเทศอังกฤษนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราคนไทยเราเนี่ยควรทำความเข้าใจกันใหม่และควรทำตามพระราชประสงค์ของห้ารัชกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นการปกครองรูปแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็ในช่วงเวลารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยคณะราษฎรก็เข้ามายึดอำนาจ แล้วก็สร้างรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญจะมีประโยคนึงที่เราเห็นได้ชัด มีคำพูดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดว่า ชนชั้นใดสร้างรัฐธรรมนูญที่อยู่ในหลักการของชนชั้นใดออกกฎหมาย กฎหมายก็จะอยู่กับชนชั้นนั้น กลายเป็นว่า คณะเผด็จการสร้างกฎหมายแบบไหน แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับคณะเผด็จการแบบนั้นไปเรื่อยๆ เอามาเป็นเครื่องมือเผด็จการที่จะได้ถืออำนาจต่อไปยืดอายุต่อไปจนผ่านมากว่า ยี่สิบ ฉบับแล้วนั้น มันก็ยังอยู่วนเวียนอยู่กับคำว่าเผด็จการการปกครองเผด็จการเหมือนเดิมไม่ได้ต่าง โดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือที่จะได้ใช้รักษาอำนาจของกลุ่มคณะเผด็จการเอาไว้ เพราะฉะนั้นคนไทยเราควรทำความเข้าใจในเรื่องนี้ไว้นะครับ เราต้องให้บ้านเมืองของเรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาชน มีอำนาจ อำนาจสูงสุดอยู่กับประชาชน ประชาชนมีหลักมีเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ มีความเสมอภาค มีหลักนิติธรรม มีการเลือกตั้งตัวแทนของประชาชนให้เข้าไปทำหน้าที่แก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริงครับ และที่สำคัญที่สุดพระมหากษัตริย์จะต้องถืออำนาจร่วมกับประชาชน เพื่อสร้างความสมดุลให้กับการปกครองของประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประเทศของเราก็จะเป็นประเทศที่เจริญ มีการพัฒนาเชิงบวก ประเทศของเราจะเป็นประเทศที่ นานาอารยประเทศให้ความยอมรับ และประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประเทศแถวหน้าของโลกได้อย่างแท้จริงครับ We อันนี้ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม We need to make our country to become the democracy in the way. People have rivalry, have the democracy, and have the election to fix and to fix the issue and the problem of the country in the fact way. This is the democracy way. When the Thailand become the democracy way, the Sicilian nation will approve it and accept it, and Thailand will become the world superpower. ครับ เราต้องให้ประเทศของเราเป็นประชาธิปไตย ประชาชน เป็นผู้ถืออำนาจ ประชาชนมีเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ มีความเสมอภาค มีการเลือกตั้ง มีการเลือกตั้งเป็นให้ตัวแทนไปทำหน้าที่ให้กับประชาชนได้อย่างถูกต้องและแท้จริง นี่คือ การปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยและประเทศของเราจะเป็นประเทศชั้นนำของโลก และนานาอารยประเทศก็จะให้ความยอมรับประเทศไทยของเราจะกลายเป็นมหาอำนาจโลกได้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบสเทพจุติอนุโมทามิก็ขอฝากให้ทุกท่านทุกคนที่ได้ฟังได้ยินและได้รับชมนะครับ ได้ทำความเข้าใจพิจารณากันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแจกจ่ายข้อมูลที่ผมได้พูดไปนะครับ ผมเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาพื้นฐานของชาตินะครับสำหรับวันนี้ผมเบสเทพจุติอนุโมทามิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ